ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 9 จังหวัดเชียงใหม่ มีหน้าที่หลักในการจัดประชุม อบรม สัมมนา และถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบุคลากร ในขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และให้บริการด้านวิทยากรและสถานที่ฝึกอบรม ศูนย์มีบุคลากรจำนวน 13 คน ข้าราชการ 5 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานราชการ 3 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ 4 คน ศูนย์มีพื้นที่ 18 ไร่ 3 งาน 91 ตารางวา มีอาคารและสิ่งปลูกสร้างพร้อมบริการดังนี้ 1. อาคารสำนักงานและห้องประชุมจำนวนหนึ่งหลัง แบ่งเป็นห้องฝ่ายงานฝึกอบรม และโสตทัศนศึกษา ห้องฝ่ายงานบริหารทั่วไป ห้องประชุมขนาดกลาง รับผู้เข้าประชุมได้ 60-80 คน ห้องประชุมออนไลน์ รับผู้เข้าประชุมได้ 20-40 คน 2. อาคารหอพักขนาด 60 เตียงจำนวนหนึ่งหลัง เป็นห้องพัก 6 เตียงจำนวน 10 ห้อง ห้องพักสำหรับเตียงเดี่ยวจำนวน 1 ห้อง ห้องพักสำหรับ 3 เตียงจำนวน 3 ห้อง 3. อาคารโรงอาหารหนึ่งหลัง รองรับผู้มาใช้บริการ 100-150 คน 4. อาคารหอประชุมใหญ่หนึ่งหลัง รองรับผู้เข้าประชุมได้ 100-150 คน ศูนย์มีพื้นที่รับผิดชอบ 3 จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน และจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยจังหวัดเชียงใหม่มี 25 อำเภอ สหกรณ์ 245 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 166 แห่ง จังหวัดลำพูนมี 8 อำเภอ สหกรณ์ 40 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 41 แห่ง จังหวัดแม่ฮ่องสอนมี 7 อำเภอ สหกรณ์ 46 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 5 แห่ง การเดินทางเข้าพื้นที่เป้าหมายทั้ง 3 จังหวัดค่อนข้างลำบาก และมีพื้นที่ห่างไกล โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสหกรณ์บางแห่งต้องมีล่ามในการแปลภาษา เพราะสมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ผลจากการดำเนินงานตามแผนงานและงบประมาณที่ผ่านมา โครงการ SCM จำนวน 6 สหกรณ์ โครงการรัฐคนละครึ่งพึ่งพิงกันจำนวน 9 สหกรณ์ จังหวัดละ 3 สหกรณ์ โครงการอาสาสมัครสหกรณ์จำนวน 3 สหกรณ์ โครงการ 101 สหกรณ์ตัวอย่าง 101 Coop Model 1 สหกรณ์ การขับเคลื่อนงานตามแผนงานและนโยบายปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 D Development สหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ SCM มีพัฒนาขึ้น และสหกรณ์ขาดทุนลดลง R Regulation ผลักดันการแก้ไขปัญหาหนี้สินสมาชิกที่มีหนี้ค้างลดลง และสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ SCM ไม่มีการทุจริต I Innovation เกษตรสมัยใหม่ โดรน แอป และสหกรณ์ใช้ข้อมูลทางการเงิน MIS บริหารงาน V Values ขยายปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้น และเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจสหกรณ์ E Efficiency สร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน พัฒนาระบบเว็บไซต์ของศูนย์ ส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ได้รับรางวัลดีเด่นระดับชาติ และเพิ่มศักยภาพบุคลากรศูนย์ตาม IDP ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 9 จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอย่างสมดุล โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ภายใต้หลักธรรมาภิบาล เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง และเติบโตอย่างยั่งยืน